อ้าวสวัสดีครับพี่น้องชาว Epic war thrones ปึงปึง ตอนนี้ก็อัปเดตสถานการณ์ของวันที่ สามสิบ นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็โดนลุมเยอะครับ โดนลุมเป็น สามสอง อีกแล้ว <laughs> เอ้ดีใจ ดีใจอะโดนลุม <laughs> ไม่ดีใจเลย <laughs> โดน ตอนนี้โดนกิล เอ่อ กิลของ กิลใครวะ <laughs> New World นะครับ New World นะครับ ได้เข้ามาทำการตีด่านนะครับ เพื่อที่จะเข้าตี ทางซูดออวิเจนนะครับ ก็ เลยกลายเป็นสงคราม สามสอง เหมือนเดิม <laughs> โอ้ สงครามนี้มันชักยังไงนะ ตอนแรกก็ หนึ่งหนึ่ง ครับ แล้วก็มา สองหนึ่ง ตอนแรกอะไร ซาฟกับฮาน หนึ่งหนึ่ง อยู่นะครับ แล้วก็มา เอ่อ เดวิดเนาะ เข้ามา ช่วย ช่วยฮานก็เป็น สองหนึ่ง พอซูดออฟฟิเจนเข้ามาช่วยซาฟนะครับ ก็เป็น สองสอง เออ สองสอง ได้พักเดียวแล้ว ตอนนี้ New World ครับ New World เข้ามาช่วย <laughs> New World เข้ามาช่วยทาง ฮานกับไดวิสอีกแล้ว ก็เป็น สามสอง อีกแล้ว โอ้ อะไรกันเนี่ย สงครามนี่ อืม ฮาเฮ ปาจิงโกะกันจริง ตอนนี้ New World กำลังตีด่านนะครับ อืม ทางซูดก็ขอให้ เราเข้ามาช่วยเนาะ อืม ก็มาช่วยเขา เราส่งกองทัพมารอตีอยู่แล้วล่ะ พร้อมยัง พร้อมที่จะตายกันยัง อ้าว <laughs> อ๋อ อ๋อ เอาชนะ ชนะ <laughs> อืม เอาเรามาลุ้นกันครับว่าใครจะได้กำแพงท่าเรือไปเนาะ อืม ระหว่างใครเนี่ย New World นะ อืม เดี๋ยวจะมีใครจะมาช่วยซาฟเป็น สามสามไหมเนี่ย ไม่น่ามี <laughs> เพราะตอนนี้มันก็มีกิล กิลห้า ห้ากิลเนาะ ห้ากิล เออ ห้ากิล ห้ากิลใหญ่เนาะ อืม แบ่งพรรคแบ่งพวกกันแล้วครับตอนนี้ อ๋อมีกิลน้องบีมอ่ะ <laughs> น้องบีมจะสร้างกิลเองเหรอ <laughs> มีกี่คนล่ะ สิบคน โอ้ย สิบคนจะไปสู้เขาเป็นร้อย คงสู้ได้หรอกน้องบีมเอ้ย เหมือนเอาไข่ไปกระทบหินน่ะ <laughs> เอ่อ มาลุ้นครับ สามหมื่นสี่ สามหมื่นสี่ ใครจะได้ไป มีตีอยู่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ทับนะครับ ที่เห็นภาพน้อยๆนี่คือมันลดไฟล์เข้าลงไปนะฮะ มันก็เลยเห็นแค่นี้ แต่ถ้าเรากดดูจะเห็นว่ามีตีอยู่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ทับ คือทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ใช่ฝ่ายเดียว ทั้งสองฝ่าย ตีกัน ตีแย่ง เขาเรียกอะไร ตีแย่ง แย่งท่าเรือกัน หวยออกที่ใครนะฮะ เจ็ดร้อยสิบแปด ทับ อ๋อ มาลุ้นกันว่าหวยออกที่ใคร หวยจะออกที่ใครจ๊ะ อืม ชาร์จไปแท็กกันเร็ว ชาร์จเร็ว ชาร์จเร็ว <laughs> กำลังจะกินข้าวครับ เจ้าแมว เจ้าแมนก็ลากมาดูศึก ศึกสงครามนี้ โอ้ย ผมจะได้กินข้าวไหมเนี่ย เอามาลุ้นกันหน่อยเร็ว โป้ง โป๊ะแตก พันเจ็ด พันสอง หกร้อยห้าสิบหก สามสามสามสอง โป๊ะ ใครได้ ใครได้ โอ้ นิวเวอร์ได้ครับ โอ้ ตายแล้ว <laughs> โอ้ นิวเวอร์ได้ครับ อือโอ้ ซูดต้องถอยมาป้องกันกันเต็มที่นะครับตอนนี้ <laughs> เอาครับ นิวเวอร์ได้ ก็ต้องรอนิวเบอร์บุกนะครับ แล้วก็รอคูลดาวน์เนาะ อืม ถึงจะตีคืนได้ <laughs> โอเค โอ้โห นิวเวอร์ วิ่งเข้ามาครับ โอ้ อีกุบตุบตับ อืม โอ้ย ผมดูรายงานสงครามไม่ได้เนาะ เพราะมันเป็นของซูดนะครับ ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของกิวเนาะ มันดูรายงานไม่ได้ เอา นิวเวอร์บุกเข้ามา บุกเข้ามา เอาครับ และแล้ว ก็เกิดสงครามตุมตุมบอลกันขึ้น โอ้ย หิวข้าวอ่ะ อยากกินข้าว ขอไปกินข้าวก่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> New World บุกเข้ามาแล้วครับ บุกเข้ามาแล้ว เอ้ย อืม เออได้เปิดการ์ดนี่หว่า ขอเปิดการ์ดก่อนนะ เปิดการ์ดที่จ๊ะ โอ้โห เฮ้ย สี่ดาว สี่ดาวต้องเบิ้ล โอ้โห เบิ้ลแล้วมันได้อะไร มันได้สี่ดาว อย่าเบิ้ลทำไม <laughs> โอ้ เอาครับ เอาครับ อืม ป้องกันกันอย่างเข้มแข็งนะ อ๋อ รอแถวสองครับ รอแถวสอง นิวเวอร์ก็วิ่งเข้าใส่อย่างเต็มที่นะครับ แต่ก็เด้งกลับไปเหมือนลูกอุกกาบาต อืม โอ้ สงครามจะเป็นไงต่อไป เราก็คงต้องติดตามชมนะครับ จาก สองสอง ตอนนี้ก็กลายเป็น สามสอง แล้วนะครับ โอ้ <laughs> ขอไปกินข้าวก่อนได้ไหมเนี่ย หิวข้าวจัง <laughs> โอเคครับ วันไงวันนี้ผมบอยสโต้ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ หิวข้าวข้าว หิวข้าว หิวข้าว <laughs> สวัสดีครับชาว Epic war thrones โย่ What's up man?